ไปไปดิ แม่งเหมือนเรามางานแบบเหมือนมาตามคนที่สุสานจริงๆอะนะ เนาะมีคนขุดหลุมรอทั้งวัน
เออ
<laughs> มีคน
มันได้เงินเยอะไง ไอ้ไปปะน่ะ
ใช่ครับใช่ใช่เรียกแล้วครับผมเรียกแล้วเอ้ามันไม่ได้ยินเหรอหูมันหนวกเหรอ
ไอ้ไป
ไป เย็บไอ้ไปหูมึงหนวกปะเนี่ย
ครับพี่
ว่าไง
เมื่อกลางวันเนี่ยผมไปกับพี่อาเธอร์ไปเปลี่ยนชุดช่วยพี่แล้วก็ผมเจอแบบประชาชนปกติแหละพี่เขาเดินมาบอกผมบอกว่าผมโดน MKK เอาของไอมาปล้นของงัดบ้านไปเหมือนว่าเหมือนว่าแบบเราอ่ะพี่มาเอาของงัดบ้านไปเขาบอกว่าผมจำได้รอบก่อนผมโดนพี่จีซัสทำอีกแล้วพี่จีเขาบอกว่าถ้ามีใครมาเก็บสวยให้ไปบอก JK เขาเลยมาบอกผมครับพี่ผมไม่แน่ใจผมเลยยังไม่ได้บอกอะไรไป
อ๋อ จะโดนกี่คนละคนเดียววะ
ที่รู้คนเดียวพี่แต่ไม่รู้เลยพี่เพราะเราไม่ได้ทำนานเลยพี่
แล้วเขากล้าไงวะแบบเขาแบบใจถึงจังวะกล้าแบบกล้ามายุ่งกับของเรา
<laughs> ผมยังงงเลยพี่ที่ได้ยินว่า MKK แล้วผมรู้ว่า ASAP พี่
ใจเขาถึงจังวะ
ไม่จุงขับแท็กซี่หรือเปล่า
เขารู้ป่ะเขารู้หรือเปล่าเขาต้องรู้ดิ
ไม่ชัวร์นะครับนะ
รู้ดิเราตีเอซแบบทั้งวันนะ
แล้วเขาน่าจะ
ใช่เราไอ้แซปไอ้เรื่องงัดบ้านนี่มันนานมากกันนะ
มีช่วงนี้เราไม่ค่อยเจอกันพวกผมไม่ได้ค่อยแบบไม่ค่อยได้ไปดูที่งานบ้านละก็แบบก็ปกติ
เห็นแล้วผ่อนหรือเปล่า
เออเห็นเราผ่อนก็เลยแบบแทรกเข้ามาเป็นตัวกลางหรือเปล่า
แต่เวลาเราตีตำรวจผมก็ไม่ขอ limit อยู่นะ ที่งานบ้านอะ
ก็ปกติอะ แล้วทำไมเขาถึงกล้า
แต่ผมก็ไม่ได้ไปแบบเมื่อก่อนแล้ว
เขาถึงใจแบบใจกล้าแบบโดดเด่นเข้ามาในแวดวงธุรกิจของเราอะ แสดงว่าเขาก็เฟี้ยวในระดับหนึ่งแล้วดิเขาก็แบบใจถึงดีนะทำอย่างเงี้ย โดนสองแก๊งใหญ่นะไม่โดนเราก็โดนเอซนะอย่างที่แบบ ถ้าพูดจริงๆอะ
ไม่แน่ใจว่า ASAP รู้เรื่องนี้หรือยังครับพี่ ASAP เหมือนเขาก็ไม่ค่อยได้เก็บด้วยมั้งครับพี่
ใช่เราก็ไม่ได้เราก็ผ่อนเหมือนกันเราก็ไม่ได้ค่อยได้ไปเหมือนกัน ไปคุยบ้านเอซไหม พี่มิดอยู่ปะวะสอนพี่มิดดีกว่า จริงๆเราไม่ต้องทำก็ได้นะจริงๆเราไม่ต้องเหนื่อยก็ได้นะเราให้แก๊งเหนื่อยก็ได้นะ เพราะเราเพิ่งจบมาเราเสียของเยอะอยู่นะ
ถูกต้อง จริงๆอ่ะ
ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับพี่
ดีครับ
ว่างว่างไหมครับพี่ว่างไหม
ทำไมอ่ะ
พี่อยู่ไหนครับเดี๋ยวผมไปหาที่บ้านนะ
โอ้ พี่อยู่เวทีบ้านก็ได้
ได้ได้พี่เจอบ้านครับ ไปดิไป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 บ้านเอซับได้ไหมครับ
ครับพี่
เอแซ
เราก็ใช้เอซับเป็นเครื่องมือนะ ให้เขาตีแทนเราให้เขาตีแทนเรา
หมายถึงเราเหรอ พี่ว่าเขาไม่ตีแจ็ค
เขาน่าจะแบบเก็บ ไว้ก่อน่
พี จำได้ว่า MKK อ่ะ มันปล้นโดนเอแซไปประมาณ3-4 รอบอ่ะ
หรอ
ใช่แล้วเหมือนแบบว่าไปคุยกัน อีท่าไหนไม่รู้ก็คือแบบพี่มีดเขาใจดีเหมือนแบบว่ายังไม่อยากตีอ่ะ
ก็อารมณ์เหมือนเราแหละ
ก็ต้องลองไปลองคุยดู แต่3-4 รอบนี่ถือว่าใจดีจัดเลยนะเว้ย3-4 รอบอ่ะ
แล้วขยันปล้นด้วยนะ
ขยันจริง เมื่อกี้มึงจะขับออกนอกเมืองเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ แต่กูเนี่ยคิดไปแล้วว่ามึงออกนอกเมืองแล้วพอมึงกลับรถมาเออว่ะเขาย้ายบ้านแล้วนี่หว่า เขาอยู่ในเมืองแล้ว เขาอยู่กันเต็มเลยเมื่อกี้ airdrop อยู่เพียบเลยพี่มีนก็อยู่
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้พี่ไป airdrop ผิดไง
แต่ผมไปเจอพวกไอ้เฮียบอลอะ เจอไอ้สายชาร์จอะผมเจอไอ้สายชาร์จอะ
หมายถึง ที่บ้านเอซป่ะนะ
ไม่ใช่ครับที่ airdrop อะ ไปผิดลูกเหมือนกัน
เออใช่อยู่ลูกเดียวกันลูกเดียวกัน มันอยู่ลูกเดียวกันใช่ใช่ มันใส่สีดำแล้ว
ใส่เยอะ จริงๆแม่งยังไม่เหมาะไม่ควรไม่ยังไม่ควรอะไม่ควรที่จะมาแตะอะ
โอ้ยไปไหนหมดวะ
สีขาวอะ โดนแน่อะ ขึ้นสีขาวคือโดนแน่
นี่ไงมี อยู่ข้างในมีอยู่
โดนวันฟรีด้วย
โหลนม เอซ ไม่อยู่กูโทรหาพี่มีดเองเลยทั้งนั้นนะ
นะว่าไงนะ